บทสรุปการต่อสู้กันระหว่างรีไวล์กับซีคเยเกอร์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมันมากกว่าที่คุณได้รับชมในอนิเมะแน่นอนเพื่อไม่เสียเวลานะครับไปรับชมคลิปนี้กันเตือนก่อนนะคลิปนี้มี spoil สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมจะมานะครับสรุปศึกการต่อสู้กันนะครับระหว่างรีไวล์กับซีคเยเกอร์คู่แค้นแสนไม่รักกันเลยนะครับในเรื่อง Attack on Titan นะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็มีเรื่องมีราวกันมาอย่างยาวนานเลยซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่านะครับในซีซั่นที่ 4 ที่เรารับชมไปเนี่ยก็คือจุดสิ้นสุดนะครับของศึกครั้งนี้แล้วแต่จริงๆแล้วนะครับมันยังมีมากกว่านี้อีกแต่เหมือนเดิมนะครับหากใครไม่โดน spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสามารถรับชมช่องผมได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางแอป Bilibili Facebook Fanpage YouTube นะครับก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าต้องขอพูดก่อนแล้วกันว่าต้นเหตุความแค้นกันนะครับระหว่าง2คนนี้นะครับมาเป็นจุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์นะครับที่พวกหน่วยสำรวจนั้นต้องการนะครับจะไปห้องลับใต้ดินนะครับของบ้านของเอเรนเพื่อไขปริศนาที่พ่อของเอเรนนั้นได้ทิ้งเอาไว้นะครับปริศนาที่จะทำให้มวลมนุษยชาตินั้นยังสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้โดยภารกิจหลักๆเลยก็คือหน่วยสำรวจนั้นนะครับก็จะไปที่เขตชิกันชินานะครับเพื่อทำการอุดรูกำแพงเพื่อที่จะสามารถนะครับเข้าไปในบ้านเกิดของเอเรนได้แต่ทั้งหมดนี้นะครับมันเป็นแผนปิดประตูตีแมวนะครับของทางด้านซีคเยเกอร์นะครับผู้ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่านะครับโดยการที่เจ้าซีกนั้นนะครับทำการใช้น้ำไขสันหลังของมันนะครับในการปลุกไททันขึ้นมาจึงทำให้ตอนนี้หน่วยสำรวจก็คือแย่แบบสุดๆเลยนะครับไม่สามารถต่อกรเจ้าซีกได้เพราะมันนะครับเล่นปาลูกหินเป็นลูกเบสบอลเลยนะครับปาใส่เราหน่วยสำรวจจึงทำให้นะครับรีไวกับเออร์วินตอนนี้นะครับมันย่ำแย่สุดๆเลยนะครับพวกเขานั้นต้องพ่ายแพ้แน่นอนแต่เออร์วินนั้นนะครับผู้ที่เป็น host ของรีไวนั้นนะครับก็คือจะต้องทำการแบบสละชีวิตของตนเองเพื่อให้รีไวนั้นสามารถลอบเข้าไปนะครับในการฆ่าไททันสัตว์ป่าให้ได้นะครับโดยการที่เออร์วินนั้นจะเป็นตัวล่อนะครับในท้ายที่สุดแล้วเออร์วินนะครับแล้วก็หน่วยสำรวจเกือบทั้งหมดเลยนะครับต้องเสียชีวิตไปนะครับจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับแต่ว่ารีไวนั้นก็ได้ต่อกรนะครับกับซีคเยเกอร์เป็นครั้งแรกโดยซีคเยเกอร์ที่เป็นไททันสัตว์ป่าในตอนนี้นะครับพี่แกก็หน้าเหวอเลยแหละครับที่มีมนุษย์นั้นสามารถต่อกรกับเขาได้ขนาดนี้และเขานะครับได้รู้ซึ้งนะครับถึงความสามารถของรีไวเอ็กแมนว่าแข็งแกร่งเพียงใดนะครับเพราะนี่คือการพ่ายแพ้ครั้งแรกของซีคเยเกอร์นะครับและซีคเยเกอร์กำลังจะถูกรีไวนั้นฆ่าแต่ก็โชคดีนะครับได้รับการช่วยเหลือนะครับจากไททันเกวียนนะครับจึงทำให้รีไวนั้นนะครับเขาผูกใจเจ็บนะครับแล้วก็แค้นนะครับในตัวของซีคเยเกอร์นับตั้งแต่วันนั้นเพราะเขานั้นนะครับจะทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับเออร์วินนะครับในการจัดการฆ่าไททันสัตว์ป่าให้ได้มาต่อที่การต่อสู้ครั้งที่2นะครับโดยเป็นเหตุการณ์ที่หน่วยสำรวจนั้นนะครับบุกไปนะครับที่เรเบลิโอ แล้วก็ได้ทำการแกงหม้อใหญ่กันเกิดขึ้นนะครับโดยการที่ว่ารีไวล์นั้นแกล้งนะครับในการที่ฆ่าซีกไปแต่จริงๆแล้วในตอนนั้นนะครับซีกได้ร่วมมือกับหน่วยสำรวจโดยการที่ซีกสัญญาเลยครับว่าเขานั้นจะมอบพลังไททันสัตว์ป่านี้นะครับส่งต่อให้กับฮิสตอเรียคนที่มีสายเลือดราชวงศ์แต่ทั้งหมดนี้นะครับมันเป็นแผนการนะครับของซีกนะครับโดยการที่ซีกนั้นนะครับแอบนำไวน์ชั้นดีนะครับที่ผสมน้ำไขสันหลังของเขาให้กับเหล่าทหารนะครับหน่วยสำรวจนะครับหรือว่าทหารผู้ใหญ่ในการกินพอน้ำไขสันหลังของซีกนั้นนะครับหากซีกทำการคำรามเกิดขึ้นคนเหล่านั้นที่กินไปนะครับจะกลายร่างเป็นไททันวิปริตในทันทีโดยในช่วงเหตุการณ์นะครับการคุมตัวซีกนะครับของรีไวล์นะครับรีไวล์ก็คุมตัวอยู่ในป่านั่นแหละครับแต่อยู่ดีๆนะครับซีกก็ทำการวิ่งหนีและทำการนะครับคำรามออกมาเหล่าบรรดาลูกน้องของรีไวล์ในตอนนั้นนะครับกลายร่างเป็นไททันโดยเดิมทีแล้วซีคิดแหละครับว่าคนอย่างรีไวล์ที่รักลูกน้องแบบสุดๆนะครับก็คงจะไม่กล้านะครับในการฆ่าลูกน้องของตนเองและเขาจะใช้โอกาสนี้แหละในการหนีไปนะครับเพื่อหาเอเรนนะครับเพื่อปลุกพลังไททันพระสุธาแต่รีไวล์นั้นนะครับกลับไม่ทำแบบนั้นนะครับด้วยความที่เขาตกผนึกนะครับการที่เขานั้นสูญเสียนะครับเพื่อนของเขามาอย่างมากมายเลยเขาจึงจำใจนะครับในการฆ่าลูกน้องของตนเองและจัดการนะครับในการไล่ล่าซีคเยเกอร์นะครับซึ่งการต่อสู้ไปแบบดุเดือดมากเลยและในท้ายที่สุดนะครับรีไวล์ก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปโดยรีไวล์นะครับที่จับกุมในตัวของซีคเยเกอร์อยู่นะครับโดยการที่เขานะครับไม่ต้องการให้ซีคเยเกอร์นั้นกลายร่างเป็นไททันสัตว์ป่าอีกต่อไปแล้วจึงทำการเอาหอกสายฟ้านะครับผูกมัดเอาไว้นะครับกับตัวซีคเยเกอร์หากซีคเยเกอร์ทำการแปลงร่างเป็นไททันสัตว์ป่านะครับร่างกายของซีกนั้นก็จะระเบิดนะครับซีกก็จะตายไปด้วยซึ่งแน่นอนแหละครับว่ารีไวล์คิดว่าคนอย่างซีกนั้นคงไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นแน่นอนแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับซีกมันกลับกล้านะครับมันยอมจะตายไปพร้อมกับรีไวล์นะครับจึงทำให้เกิดแรงระเบิดนะครับขั้นรุนแรงเกิดขึ้นนะครับโดยรีไวล์นั้นนะครับบาดเจ็บอย่างหนักเลยตาของเขานะครับบอดไปข้างนึงแถมนิ้วของเขาบางนิ้วนั้นนะครับก็คือขาดไปด้วยนะครับจึงทำให้สมรรถภาพในการต่อสู้ของรีไวล์ในตอนนี้ถดถอยลงไปเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถนะครับจับด่านนะครับตามที่เขาถนัดได้อีกต่อไปแล้วส่วนทางด้านเจ้าซีคเยเกอร์นะครับที่ปกติแล้วมันต้องตายใช่ไหมแหละครับแต่ได้รับการช่วยเหลือจากยูมิลฟิตนะครับในการทำให้เขานั้นกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกหนึ่งครั้งจึงทำให้นะครับปมความแค้นกันนะครับระหว่างรีไวล์กับซีกนั้นนะครับก็ยังคงอยู่ต่อไปจนมาในศึกสุดท้ายนะครับศึกตัดสินนะครับการล้างแค้นของรีไวล์ในท้ายที่สุดด้วยหลังจากเหตุการณ์นะครับที่ทางด้านของเอเรนนั้นทำการหลอกซีกนะครับโดยตอนแรกเนี่ยเอเรนกับซีกก็ตกลงกันแหละครับว่าจะทำการใช้พลังไททันบรรพบุรุษนั้นเพื่อดัดแปลงโครงสร้างนะครับของชาวเอลเดียทั้งหมดเลยให้กลายเป็นหมันให้หมดเพื่อให้เผ่าพันธุ์นี้นะครับก็คือสูญพันธุ์ไปเลยจะได้ไม่เกิดความเกลียดชังกันเกิดขึ้นแต่เอเรนกลับไม่คิดแบบนั้นนะครับเขานะครับก็เลยหักหลังทางด้านของซีกจึงทำให้ซีกนั้นนะครับก็ติดอยู่ในเส้นทางนั้นนะครับและเอเรนนั้นก็ใช้พลังไททันวสุธาเพื่อขย้ำชาวโลกจนเหตุการณ์ผ่านไปนะครับเหล่าทีมเพื่อนของเอเรนหน่วยสำรวจนั้นนะครับก็คือทำการหักหลังนะครับชาวเกาะพาราดีโดยการที่พวกเขานั้นนะครับจะไปโค่นล้มเอเรนนะครับที่จะทำร้ายชาวโลกโดยซีกที่อยู่ในเส้นทางนะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปพบกับอามินที่อยู่ในเส้นทางด้วยนะครับและด้วยคำพูดของอามินนั้นที่อามินนะครับบอกเหตุผลต่างๆแหละครับว่าการมีชีวิตอยู่นั้นคืออะไรอะไรยังไงก็แล้วแต่ จนในท้ายที่สุดแล้วนะครับซีกนะครับก็ตกผนึกนะครับกับความคิดที่อามินนั้นได้บอกกับเขาจึงทำให้เขานั้นรู้สึกปล่อยวางและทำการปลุกนะครับผู้ใช้พลังไททันนะครับในอดีตทั้งหมดเลยนะครับในการลุกขึ้นมาเพื่อช่วยในการต่อสู้และเขาตัดสินใจนะครับในการจะจบชีวิตตนเองนะครับโดยการที่ว่าเขานั้นออกมานะครับจากร่างไททันของทางด้านของเอเรนและทำการตะโกนเรียกนะครับทางด้านของรีไวล์นะครับว่าให้มาจัดการเขาซะนะครับก็เหมือนเป็นการท้าทายแหละครับว่ามาจัดการฉันเลยนั่นคือภารกิจสิ่งที่นายต้องการไม่ใช่หรือไงเมื่อรีไวล์เห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบพุ่งไปและทำการตัดหัวนะครับทางด้านของซีคเยเกอร์เป็นการจบศึกนะครับการต่อสู้กันนะครับระหว่างซีคกับทางด้านของรีไวล์นะครับแบบเต็มรูปแบบจึงทำให้รีไวล์ในตอนนี้นะครับภารกิจของเขานะครับที่เคยสัญญาไว้ให้กับเออร์วินก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการที่เขานั้นจะต้องฆ่านะครับผู้ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่าให้ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือศึกสุดท้ายนะครับการต่อสู้กันนะครับระหว่างรีไวล์กับซีคนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับการตายของเขาโอเคแหละมันตายดูง่ายไปหน่อยใช่ไหมแหละครับที่แบบว่าซีกนั้นนะครับมายอมเสียสละตนเองในการตายแต่เป็นเพราะเขานะครับรู้สึกผิดบาปนะครับกับสิ่งที่เขาทำและเมื่อได้รับคำตอบนะครับว่าการมีชีวิตอยู่นั้นของชาวเอลเดียนั้นมันมีค่าอย่างไรนะครับจึงทำให้เขานั้นก็เหมือนกับตัวกลับใจในตอนท้ายที่สุดแต่เขานั้นนะครับเลือกที่จะตายนะครับเพื่อเป็นการชดใช้บาปของเขาโดยผู้ที่จัดการก็คือรีไวล์นะครับจึงทำให้ปมความแค้นกันนะครับระหว่าง2คนนี้ก็จบลงนะครับจากเหตุการณ์นะครับครั้งนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนั้นอยากให้ผมนะครับทำเรื่องราวตรงไหนของ Attack on Titan นะครับจะเป็นเนื้อหาส่วน spoil หรือไม่ spoil นะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวนะครับจะทำสรุป Attack on Titan นะครับในซีซั่นสุดท้ายผมไม่แน่ใจนะเขาจะเรียกว่าซีซั่นที่4 part ที่2หรือซีซั่นที่5นะครับเตรียมรับชมได้เลยนะครับผมกำลังทำสรุปให้อยู่เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะรับชมก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถรับชมผมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ